มาชมผลงานครับ ชมผลงานการหว่านแหวันนี้ อยู่ในน้ำครับไม่มีเวลาครับปลาหลายเฝ้าขึ้นมา ดูผลงานพานหนุ่มครับ แล้ววันนี้ครับมีตัวใหญ่ครับ
เลิก
มีแต่รุ่นบิ๊กนะครับวันนี้ เมียนปลากัน
เอาตัวหน่อยน้ำแม่
นี่ครับ
เจ้าของบ่ออยู่ไหนเจ้าของบ่อ
ตัวนี้น่าจะ2 โลกว่านะ น่าจะ2 โล
อยู่ในเกณฑ์2 โล
2 โลกว่า
ตัว2 โลประมาณ10 ตัว
ครับหลายแห้งหลายแห้ง โอ้ปลาหลายแห้งครับ
เลิก
นี่ครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ยิ่งใหญ่กว่าอีก
โอ้ย
ดูหนยิ่งใหญ่
นี่ครับนี่ตัวนี้ใหญ่ครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
นี่ตัวแบบนี้ใหญ่ครับ
น้องปลายืนเลยนี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยปลาตัวนี้ยิ่งใหญ่
ไหนตัวไหนใหญ่ตัวไหนใหญ่ครับ
ตัวนี้ใหญ่นะคะยิ้มเลยค่ะ ปลาตัวนี้
ผลงานวานแหวันนี้ครับ
โอ้ปลา
มีแต่ big size นะครับ
พักไว้โอ้ปลาเสียมเป็นแนวอื่นเลย
นี่สั่งมาแล้วของแท้บ่ตัวแล้วมัน
มีปีไหนวานแหได้หลายเท่านี้วะ
ไว้ไอ้ของน้อยได้พวกไหนคือกัน
ก็ทำนี่ดอก กันสูบได้อยู่บ้านแหว่าได้ทำอย่างเดียว
ปลาดุกตายเบิดเลยว่ะ
แหนะครับนี่ว่านแหนะครับ
ครับปลาแหล้วนครับ
วันแหได้นี่มันไม่สูบได้นี่
น้ำหมกยางสูงน้ำยางลึกนะครับ
ต้มหัวยืนมือ โอ้นี่ตัวหนึ่งลืม
นี่ครับ
ตัว
ปลาดุกตัว ครับเต็มกระมังครับ
ปลาพ่อมันเอาเนี่ย
ขนาดตั้งโคกแค่นี้ขนาดทำนี่ได้หนึ่งอยู่นี่ไงทำเลย
โอ้โหพี่กัดมือตัวไหนมันการทำขวา อันนี้มี
ปลาหำมึงอยู่คือเก่าวะล่ะ
บาดเจ็บหนึ่งนายนะปลากัดหำนะครับ
ว้าย
กางเกงในไม่ใส่นะครับจำไว้นะครับเป็นบทเรียนเลยนะครับกัดไม่ปล่อยเลยนะครับ
การทำแบบกลัว
การทำปอด้วย
นี่ครับทีมงานนะครับ
ปลากันทำแล้วเก่งไหนมาใส่เนาะ
ส่งมันแตกโดน
ว่าใส่ยังไงยังไงเว้ย
ทำเพิ่นแฝดออกไหม มันได้ปลามันเนี่ย
ส่งแต่แค่หำแปดออกมาปลาคาบแค่หำเมื่อกี้
ปลาตัวไหนจะไปตัดปลาไม่ออก
อันนี้รุ่นน้องมันนะ
รุ่นนี้ว่างกัน
โลกลัวโลกลัวโลกา
ลูกกว่าช่างดูนี่ตัวเล็กนะ ตัวเล็ก โลเท่าไหร่ครับโลครึ่งไหม
โลครึ่งสองก็เกือบ2 โล
โล3 ขีดโลมันยัง
โล3โล4
โล4โล4
มันมีตัว2 โลนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเนี่ยชุดมาสั่งมึงในหอด2 โลวะ
มีตัวนึงมันมี2 โล
โอ้นี่นะสิวอหอด
เอาปากกาลงมาแต่ไหน
ตัวไหนใหญ่สุด
เขาจะเซลฟี่เซลฟี่
นี่ตัวนี้2 โลนี่
ถึงเหรอ
ถึง
เอ้ย
โอ้เกือบ
เกือบขาด2 ขีด
โล8โล8
โล8มันต้องตัวใหญ่กว่านี้อยู่
นี่หรอเท่านี้ละ
ครับไปกันแล้วครับ สำนีนะครับเด้อ
แยกกันไปที่ได้ถือได้แบ่งให้เขาเจ้า